สวัสดีค่ะ Mama Haga ค่ะ คลิปที่แล้วชมสวนดอกไม้กันไปแล้วนะคะ คลิปนี้มาเปลี่ยนโหมดเป็นพืชผักสวนครัวกันบ้างค่ะ ได้เวลาปลูกผักกันแล้วนะคะ มาดูกันว่าปีนี้มาม่าปลูกผักไทยๆอะไรบ้างนะคะ
สภาพสวนตอนนี้นะคะ รกมาก เพราะว่าฝนตกมาหลายวันนะคะ หญ้านี่ก็แบบ ขึ้นกันร่าเริงเลยอะ นี่จริงๆหม่าม้าเพิ่งจะตัดหญ้าไปเมื่อสัก อาทิตย์ที่แล้วนะคะ เนี่ย ยาวสูงขึ้นมาแล้วเห็นปะ แบบ ท้อใจเลยอะ แต่ว่าวันนี้ตรงนี้เราจะทิ้งมันไปไว้ก่อนนะคะ เพราะว่าเรามีภารกิจต้องปลูกผักนะคะ วันนี้นี่นะคะ พื้นที่ตรงนี้นะคะ ที่ ใช้ปลูกผักนะ มาม่าถอนหญ้าไปหมดแล้วนะคะ ถอนหญ้าไปเมื่อวันก่อนแล้ว แล้วก็ ปรับดินนะคะ จริงๆอะทำดินไว้ตั้งแต่เดือนที่แล้วแล้วนะ เป็นเดือนแล้วอะที่แบบโรยปูนขาวแล้วก็ ใส่ขี้วัว แล้วก็ทิ้งดินเอาไว้นะคะ ตากแดดอะไรเงี้ย แต่ว่า <laughs> ด้วยความ ฝนก็ตกบ้าง ขี้เกียจบ้าง ร้อนไปบ้าง แล้วก็ ลงสอบนู่นนี่อะไรไว้เยอะไปหมดนะคะ ก็เลยแบบไม่มีเวลานะ ก็ไม่ได้ปลูกสักที จนต้นกล้าที่พี่เขาให้มานี่ก็คือแบบ รอกันคอยืดคอยาวหมดแล้วนะคะ วันนี้เราต้องรีบละ เพราะว่านี่ก็เดือน6แล้วนะคะ ถ้าพี่เขาดูคลิปนี้ปีหน้าเขาอาจจะไม่ให้ต้นกล้าแล้วก็ได้นะ เพราะว่า ให้มานานมากแล้วมันยังไม่ปลูกอีกหรออะไรประมาณนี้ โอเค เดี๋ยวเราจะมาจัดการแปลงปลูกผักกันวันนี้ วันนี้มีมุมสวนครัวเล็กๆเบาๆอยู่แล้ว ก็คือ ตะไคร้นะคะ ตะไคร้ต้นนี้คืออายุยาวนานมากนะ ประมาณ5 ปีได้แล้วไหม ได้มาจากเพื่อนแล้วก็ใส่กระถางเอาไว้นะคะ ใส่กระถางมาตลอดเลย แล้วมันก็ไม่ค่อยโตหรอกใส่กระถาง ปีนี้เลยแบบ ลองเอามาลงดินดูนะคะ แต่ก็กลัวมันจะกอใหญ่อยู่นะ เพราะว่าเห็นที่บ้านพี่เขาแบบ กอใหญ่มาก แต่อันนี้มันคือมันอายุนานแล้วไม่รู้ว่าจริงๆเราต้องไม่เอาต้นใหม่มาปลูกดีกว่าหรือเปล่า แต่ว่า ถ้าจะทิ้งกอนี้ไปก็เสียดายสงสารมันนะ ก็เลยเอามาไว้ลงดินไว้ก่อน เดี๋ยวถ้า ปีนี้ไม่ work ก็ให้ขุดทิ้งแล้วปีหน้าเอาต้นใหม่มาลง ส่วน มุมนี้นี่เป็น สะระแหน่นะคะ สะระแหน่นี่ก็แบบไม่ตายนะ หน้าหนาวตายไป พอเริ่มอุ่นขึ้นมาใหม่แล้วเนี่ย นี่ก็ 2-3 ปีแล้วนะกระถางนี้ ส่วนนี้ผักแพ้ว ผักแพ้วขึ้นมาเป็นกอเลยดู นี่ใบใหญ่มาก มันก็อยู่ของมันได้นี่ก็หลายปีแล้วนะคะ นี่คือแบบมาจากบ้านเก่าเลยอะ 5-6 ปีแล้วเหมือนกัน เนี่ย หนาวก็ตาย ร้อนก็โตขึ้นมาใหม่ เป็นพุ่มเลย นี่คือน้องต้นกล้าต่างๆที่เรา <laughs> สะสมเอาไว้นะคะ ก็คือคอยืดคอยาวกันหมดแล้ว วันนี้เราจะต้องจัดการปลูกแล้วนะคะตะกร้านี้นะคะ กระบะนี้คือพี่อ้อนะคะ พี่ที่สนับสนุนผักไทยให้เราทุกปีนะคะ ให้มานะ แต่ว่าไม่ได้ขอพี่เขามาเยอะนะปีนี้ เพราะว่า ปีที่แล้วปลูกเยอะเกินก็กินไม่ไหวกินไม่หมด แล้วก็เวลากลับเมืองไทยก็ รกไปหมดเลยนะคะ ก็เลย เอาปลูกเท่าที่พอจะกินละกัน ก็มีอะไรบ้าง พี่เขาให้มา คือมะเขือ ปีนี้ก็ขอมาแต่มะเขือเปราะนะ มะเขือเปราะที่ใส่แกงเขียวหวาน ก็ได้มา6 ต้นปะ แต่ยังมีอีกนะ พี่เขาให้มาเยอะมาก แต่ขอคืนเขาไปนะคะ เยอะอะ ดู มะเขือ เอากลายเป็นเยอะน่ะ อ๋อรู้ มะเขือลักบี้ มะเขือลักบี้ ที่เป็นลายเขียวๆ กับมะเขือเปราะ นี่ลักบี้ หยาด หยาดนี่น่าจะเป็นชื่อพันธุ์นะ หยาดนี่น่าจะเป็นชื่อพันธุ์นะคะ น่าจะเป็นพันธุ์แบบไอ้มะเขือเปราะใส่แกงเขียวหวาน นี่ก็หยาด นี่ก็หยาด อ๋อ สงสัยมันชื่อพันธุ์หยาดทิพย์ กระถางละ3ต้น กระถางละ3ต้นก็คือ12ต้นเหรอ ปลูกไหวไหมอะที่เรา นี่นะคะ แล้วก็อันนี้เป็นลักบี้ ลักบี้ก็ขอมาแค่นี้3ต้นเช่นกัน ส่วนมะเขือขาว มะเขืออื่นนี้ไม่ได้เอามาละ เพราะว่าไม่ค่อยกินนะคะ แล้วก็มีถั่วฝักยาว ยาวเลื้อยพันไปถึงไหนแล้วเนี่ย ถั่วฝักยาวนะคะ ถั่วฝักยาวได้มา2ถั่วฝักยาวแล้วก็ถั่วพูนะคะ ถั่วพู แล้วก็พริกนะคะ พริกตอนแรกว่าจะไม่ปลูกแล้วเนาะ เพราะว่าของเก่าก็ยังกินไม่หมดสักทีนะคะ แต่ก็ โอเค เอามาปลูกเผื่อไว้นะคะ เผื่อเพื่อนให้เพื่อนที่ บ้านเขาไม่มีที่ปลูกนะ ก็จะได้เก็บแจกเขานะ ส่วนอันนี้ ต้นบวบ อันนี้ต้นบวบที่ซื้อมาเอง ซึ่ง จะตายแหละไม่ตายแหละแล้วต้นบวบ แล้วนี่พี่เขาก็ให้ต้นมะกรูดมาอีกนะคะคือพี่เขาให้ต้นมะกรูดมาเยอะมากอะ ให้มาโดยตลอด แต่ไม่รู้เป็นอะไรปลูกไม่ขึ้นเลยกับไอ้มะกรูดนี่นะคะ ปีนี้ไม่รู้จะเป็นไงเดี๋ยวรอดู ส่วนอันนี้กะเพรา2กระถางที่เราไปซื้อมาครั้งที่แล้วนะคะ แล้วก็นี่ สั่งมานะคะ สั่งจากสวนคนไทยที่นี่นะ กะเพรา หกกระถางเล็กๆเนี่ย6ต้นนะคะ แล้วก็โหระพาอีก4ทั้งหมดเนี้ย ค่าผักอ่ะ 1,000 เยนนะ300 บาท ค่าส่ง 1,500 จ้า ค่าส่ง500 บาท ค่าต้นกล้า300ค่าส่ง500 บาท งงมากอันนี้นะคะโหระพานะโหระพานี้ ก็คือที่เราไปซื้อมาจากร้านไทยนะคะแล้วก็เอาก้านมาปักนะ ซื้อมาแล้วก็เด็ดใบไปกินแล้วเอาก้านมาปัก คือโหระพา แมงลักแต่แมงลักปีนี้ยังหาไม่เจอนะ โหระพากับแมงลักอะปักง่ายนะคะปักแล้วติดนะแต่กะเพราอะคือแบบยากมากกะเพราที่ เมืองนอกนี่ไม่รู้เป็นอะไรนะที่บ้านที่เมืองไทยนี่ซอกปูนก็ยังขึ้นใช่ปะ มีเพื่อนคอมเมนต์มาหลายคนว่าแบบกะเพราปักมันก็ขึ้นปักมันก็ขึ้นแต่ว่าที่ญี่ปุ่นมันไม่ขึ้นนะ <laughs> ที่เมืองนอกมันขึ้นยากนะ มันเล่นตัวมาก เราก็เลย ต้องไปซื้อที่เขาปลูกมาแล้วแบบนี้แหละมาปลูกนะเพราะขนาดคนที่เขาแบบ ปลูกกันมืออาชีพเขาต้องแบบปลูกในเฮาส์นะคะ มีควบคุมอุณหภูมิโน่นนี่นะมันถึงจะยอมขึ้นให้นะคะ มือสมัครเล่นอย่างเราก็นะ ใช้เงินแก้ปัญหาซื้อเอาละกัน ถ้าเนี่ยโหระพามันปักขึ้นอยู่นะ ก็อันเนี้ยซื้อมาปักเอาไว้นะคะ เดี๋ยวจะเอาลงดินส่วนนี้ ต้นกล้วยจ้าปีนี้จะปลูกกล้วย พี่เขาขุดมาให้นะคะ2หน่อ เอามาแช่น้ำเอาไว้นะคะ รากขึ้นเยอะละ เนี่ยรากขาวๆมันขึ้นเยอะแล้วนะคะ แต่ยังลังเลอยู่นะต้นกล้วยเนี่ย คิดว่าจะลงมุมนั้นนะคะ จะลงมุมนั้นแต่ก็กลัวมันจะขึ้นไปเรื่อยอ่ะเพราะว่า เคยเห็นคนโพสต์เยอะว่าแบบ จะจำกัดกำจัดต้นกล้วยยังไงดีมันขึ้นไม่หยุดอะไรประมาณนี้แต่คือที่เมืองไทยเนี่ย เราก็กลัวเนาะ ว่ามันจะขึ้นไม่หยุดที่เรายิ่งน้อยๆอยู่แต่พี่เขาบอกว่ามันไม่ขึ้นขนาดนั้นหรอกเพราะว่าหนาวมันก็ตายแล้วอะไรเงี้ย ก็เลยคิดอยู่นะคะว่าใส่กระถางดีไหม ใส่กระถางมันจะโตให้ไหม แต่ว่าถ้าลงดินเนี่ยโตชัวร์พี่เขาบอกว่าสูงมากนะคะประมาณ2 เมตรได้อะ แต่มันไม่ได้มีลูกนะใบอะเราเนี่ยอยากได้ใบมัน
เอาแค่มันเป็นกล้วย
เนี่ย พี่เขาก็ไปขอขุดมาจากบ้านคนญี่ปุ่นแหละ แล้วเขาก็มาลงที่สวนเขานะคะ แล้วเราก็ขอมาลงที่สวนเราบ้าง จะเอายังไงดีเรา ภารกิจปลูกผักวันนี้ ตอนแรกก็คิดว่าจะไม่คลุมดินนะคะ จะปักๆลงไปเลย แต่ว่า เห็นการเจริญเติบโตของหญ้าแล้วคงคลุมดีกว่า เพราะว่า เดี๋ยวถ้าเรากลับเมืองไทยมันจะต้องรกแน่ๆเลยนะ เราคงจะต้องคลุมดินไว้เหมือนเดิมนะคะ อันนี้ก็อุปกรณ์เก่าที่มีตั้งแต่ปีที่แล้วนะคะ เดี๋ยวจะคลุมเลย โอเค เสร็จไปแล้วแนวหนึ่งนะคะ เดี๋ยวทำอีกแนวหนึ่งตรงนี้ จริงๆอ่ะ เขาต้องทำแบบตึงเป๊ะๆเนาะ เหมือนต้องโกยดินขึ้นมาเป็นเนินเนาะ แล้วก็แบบดึงให้มันตึง แต่ว่าที่เรามันมีแค่นี้ <laughs> ในขณะที่ต้นกล้าเราเนี่ยมันเยอะนะคะ เพราะว่าเดี๋ยวพอมันโตขึ้นมามันจะแน่นที่ตรงนี้เลยแหละ เราก็เลยแบบ แค่ปิดผ้าคลุม ไม่ให้หญ้ามันขึ้นแค่นั้นแหละจุดประสงค์เรานะคะ แล้วก็เหมือนแบบเก็บความชื้นได้ดีหน่อย ถ้าเราไม่ได้รดน้ำสัก วันสองวันแบบ ไปข้างนอกหรือแบบไปนอนไปค้างที่อื่นอะไรอย่างเงี้ย มันก็ยังอยู่ได้ เพราะว่าผ้ามันจะ เก็บความชื้นไว้ข้างในเนาะ เราก็เลยทำแบบงูปลาปลาไปแบบนี้ <laughs> ผ่านไปกี่ปีก็ยังงูปลาปลาเหมือนเดิมไม่มีการพัฒนา โอเค เดี๋ยวจะปิดตรงนี้อีกแนวหนึ่งนะคะ คลุมผ้าเสร็จแล้วนะ แต่มันก็ไม่ได้ตึงเท่าไหร่เพราะว่า ไอ้ตัวล็อกนี้นะคะ ตัวล็อกเนี้ยมันหมดนะ ปีที่แล้วก็ว่าซื้อเพิ่มแล้วนะ แต่ก็ หายไปไหนไม่รู้ สงสัยเวลารื้อๆแล้วแบบดึงยากก็ทิ้งไปเลยอะไรเงี้ย เดี๋ยววันนี้ได้แค่นี้แหละ ยังไม่ค่อยตึงเท่าไหร่ เดี๋ยวออกไปหาซื้อ เดี๋ยวออกไปซื้อแล้วค่อยมายึดใหม่นะคะ ตกลงเดี๋ยวมาม่าจะลองเอากล้วยลงตรงมุมนั้นแหละ แล้วเดี๋ยวถ้ามันลาม ถ้ามันเกิดหน่อขึ้นมาตรง ส่วนที่เราไม่ต้องการนะ ก็จะขุดมันออกนะคะ ปลูกเสร็จแล้วนะคะ กล้วย2ต้น แต่ว่าราดน้ำเยอะไปหน่อยนะ ก็คือน้ำที่แช่ต้นกล้วยอยู่เมื่อกี้ก็คือราดลงไปเลย นองมาก แต่เดี๋ยวมันคงซึมลงไปแหละ โอเค ผักอื่นต่อ ลองวางดูนะคะ ว่าจะปลูกอะไรตรงไหนนะ ตรงขอบ ริมรั้วนั่นคิดว่าจะปลูกพวกแบบว่า ต้นไม้ที่มันเลื้อยๆนะคะ แล้วก็ ตรง กลางก็จะปลูกพวกพริกกับมะเขือ แล้วเดี๋ยวขอบตรงนี้จะปลูกพวก กะเพราโหระพา อะไรแบบเนี้ย แมงลัก แต่ว่ามันปลูกใกล้กันไม่ได้นะ กลิ่นมันจะกลืนกันนะคะ ต้องให้มันไกลกันสักนิดหนึ่ง โอเค ลงมือขุดได้ <laughs> ถั่วฝักยาว มันไม่ตึง รากออกละกัดราก แมลงกัดราก แล้วก็ปุ๋ย ไอ้วิธีใส่ปุ๋ยที่ก้นหลุมนี่โอเคเลยนะคะ เพราะว่ามันแบบ มันได้กินนานเลยอะ มันแยกจากกันไม่ได้แล้วเนี่ย ทำไงดี ลงไปเลยเหรอ พลาดไปแล้วหลุมแรก แยกต้นไม่ได้ ก็เลยต้อง ปลูกไปแบบนี้เลย ปลูกคู่กันไปเลย เพราะว่าที่น้อย บวบนะคะ บวบซึ่งกระเลอะกระล่ามากเลย จะรอดหรือเปล่า <laughs> ลองดูแล้วกันไม่รอดก็ถอนออกนะ ซื้อมาเสียดายตังค์นะเนี่ย ซื้อมาทิ้งยังไง สงสาร สงสารน้องกระเลอะกระล่ามาก น้องบวบ ปักไว้ก่อน กลับมาแอบนั่งกินเงียบๆ มาใกล้ๆหน่อยครับ <laughs> แล้วกู เร็ว
สวัสดีครับ
วัยรุ่น วัยรุ่นอาย วัยรุ่นอาย ต้นพริกนะคะอันนี้ 3 ต้น 3 ต้น อันนี้ต้นมะเขือนะคะ มะเขือเปราะนี่แหละ มะเขือเปราะเดี๋ยวจะลงตรงนี้ はい、おかえり。
だよ。
อะไรคะ
ナイチンゲールとチャールズ・シュルツ。
<laughs>
スヌーピー作った人とナイチンゲール。
ป๊าป๊าสั่งให้เหรอ ทำไมวันนี้หนูกลับช้าจัง
ところ、鳥の死骸があったから。
ไปดูนกเหรอ นกตายเหรอคะ
あと、ミリの
友達のマスクが階段のネットのところに落ちて、先生がほうきこうやってチャレンチャレンってやってるのを手伝ってた。先生が、あー持ってきて、あー持ってきてって言うから、あーはいはいってやってた。それで鳥の死骸見て帰ってきた。はいはい。
โอเค ต้นหลักๆลงไปแล้วนะคะ ตรงนี้เป็นพริกนะ6ต้น เวลาโตขึ้นมาคงเบียดกันแบบน่าดูเลยแหละ ข้างหลังนู้นถั่วฝักยาว2แล้วก็มะเขือนะคะ มะเขือเปราะ5หลุม หลุมละ2ต้น ยัดเยียดมันลงไปจะทิ้งก็เสียดาย แล้วก็ข้างหน้านี้เป็นมะเขือลักบี้นะคะ เดี๋ยว มุมที่เหลือตรงนี้จะลงกระเพรา โหระพาอะไรพวกนี้เนาะ แล้วก็ถ้ามีอะไรจะปลูกเพิ่มก็ค่อยเอามาใส่นะคะ อันนี้นะคะ โหระพานะ โหระพามีสี่กระถางเล็กๆนี้แต่ว่า8ต้นนะคะ เดี๋ยวจะลงตรงขอบนี้นะ เพราะว่ามันต้องไกลจากกระเพราสักนิดนึงนะ เดี๋ยว เขาว่ามันจะกลืนกลิ่นกันนะคะ ส่วนกะเพรา6ต้นเล็กนี้เดี๋ยวคิดว่าจะปลูกในกระถางนี้ก่อนนะคะ มันยังดูเล็กเกินไปที่จะลงดินนะกลัวมันจะตายนะคะ เดี๋ยวปลูกใส่กระถางก่อน เดี๋ยวพอมันโตเราค่อยย้ายลงดิน ดินมันเปียกไปหน่อยนะคะ ผสมมัน ผสมปุ๋ยที่เหลือลงไปนะคะ เหลืออยู่นิดหน่อยพอดี มันยังต้นเล็กอยู่ไม่ต้องใส่ดินเยอะก็ได้เนาะ มันก็พอดีขอบตรงนี้พอดีนะคะ เล็ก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  ตอนนี้เราปลูกเสร็จหมดแล้วนะคะ เราก็จะเหลือเอาเสาลงนะ ให้ ต้นถั่วมันเลื้อย แล้วก็มีถั่วฝักยาว2หลุมเนาะ แล้วก็ถั่วพูหลุมหนึ่งนะคะ แล้วจริงๆมีบวบอีกมุมนั้น แต่ ค้างมันไม่พอแล้วนะ เดี๋ยวอาจจะใช้ไม้อะไรปักไปก่อนนะคะ เดี๋ยวพอมันโตแล้วเดี๋ยว ไปซื้อค้างมาให้มันใหม่ อันนี้ก็ซื้อค้างผิดด้วย จริงๆคิดว่าหยิบ180มา3อันนะคะ แต่ว่า กลายเป็น150มาอันหนึ่ง สูง180เซนกับสูง150เซน โอเค เดี๋ยวเรามาปักค้างกัน เสร็จแล้วนะคะ แปลงผักสวนครัวปีนี้ รอดูว่าจะได้ผลผลิตเท่าไหร่ แต่ว่า ไม่ค่อยคาดหวังเท่าไหร่นะ เพราะว่าปลูกช้ามาก ไม่รู้จะทันกินกับเขาหรือเปล่านะคะ
ขอบคุณเพื่อนๆที่ติดตามชมจนจบนะคะ อย่างที่บอกนะว่าปีนี้หม่าม้าเอาต้นกล้าลงดินช้ามากเลยนะ ไม่รู้ว่าผลผลิตจะเป็นยังไงบ้างนะคะ เดี๋ยวยังไงมารอลุ้นกันนะ แล้วพบกันใหม่คลิปหน้าค่ะ สวัสดีค่ะ